สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่KUBKIB gaming นะครับ ผมกลิบนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นเกม Fantasy Life i คลิปนี้เนี่ยผมรวบรวม 10 อย่างที่ถ้ารู้ตั้งแต่ต้น น่าจะช่วยให้เล่นสบายขึ้น ประหยัดเวลาขึ้น อย่างแรกเนี่ยผมว่าคำถามยอดฮิต เลือก life อะไรก่อนดี เลือกอาชีพอะไรก่อนดี ตัวผมเองเนี่ยตอนแรกผมก็เลือกเทพไว้ก่อนเลือก Blacksmith แต่พอมาลองเล่นดูแล้วเนี่ยพอเราสำรวจเราก็เจอต้นไม้ เจอแร่ เจอปลา เจออะไรต่างๆ แล้วเราไม่มีอาชีพที่ใช้ในการเก็บเกี่ยวทรัพยากรนั้นๆนะมันก็แอบจะซึมๆนิดนึง ถ้าให้แนะนำผมแนะนำอาชีพสาย Gathering เช่นพวก Miner Woodcutter Angler ไว้ก่อน เพื่อที่เราจะได้สามารถเก็บทรัพยากรต่างๆ ตามฉากได้โดยไม่เสียดายทีหลัง ส่วนสาย craft เนี่ยผมแนะนำเลือก Blacksmith กับ Carpenter เพราะว่าเราจะสามารถ craft อุปกรณ์ที่ใช้ในอาชีพอื่นๆได้ จะได้ทำให้อาชีพนั้นๆเนี่ยมีประสิทธิภาพและเล่นง่ายกว่าเดิม ส่วนสายบู๊เนี่ยจะเลือกอะไรก็ได้ตามชอบเลย แต่ถ้าเกิดมี Magician ไว้อะจะดีมากเลย เพราะว่าเราสามารถฮิลได้โดยไม่ต้องเปลืองยา จะประหยัดยาในช่วงต้นได้ระดับหนึ่งเลยล่ะ ต่อมาคือการซื้ออุปกรณ์ในร้านค้า แนะนำว่าถ้าเกิดจะซื้ออุปกรณ์ในร้านค้าเนี่ยให้เรา craft เอาเองดีกว่านะครับ เพราะอุปกรณ์ที่ขายในร้านค้าเนี่ยขายเฉพาะ tier แรกสุดเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดเรา craft เองอ่ะเรามีโอกาสจะได้ของในระดับที่สูงกว่า ประสิทธิภาพดีกว่า แถมยังได้เลเวล craft เพิ่มด้วย แต่ถ้าเกิดเป็นวัตถุดิบที่เอาไว้ใช้ craft หรือแปรรูปอะไรต่อเนี่ยซื้อได้เลยนะไม่มีปัญหา เวลาแปรรูปพวกวัสดุหรือของใช้เช่นพวกแท่งโลหะ ไม้แปรรูปยาหรืออาหารเนี่ยผลลัพธ์จะขึ้นอยู่กับความสำเร็จด้วยนะ ว่าจะได้ของมากน้อยแค่ไหน เช่นถ้าเกิดได้ระดับ standard เราก็จะได้ของ 1 ชิ้นต่อการ craft 1ครั้ง ถ้าเป็น good เนี่ยเราจะได้ 2 ชิ้น ถ้า great ก็คือ 3 ชิ้น และถ้าเกิดเป็นยาหรืออาหารก็จะมีรูปบวกตามหลังด้วยนะ ส่วน Perfect Quality เราจะได้ถึง 4 ชิ้น ซึ่งตอนเรา level up ไปสักพักหนึ่ง เราจะสามารถปลดล็อก skill ในการข้ามมินิเกมได้ แต่การข้ามมินิเกมได้เนี่ย เราจะ craft item ออกมาในระดับ standard เท่านั้น ซึ่งเราจะเสียโบนัสในจุดๆนี้ไป และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย การ craft แบบจำนวนมากๆ แทนที่จะทำทีละชิ้นเนี่ย ตัวคูณมันจะน้อยลงนะ ก็ถ้าเกิดคิดว่าวัตถุดิบไม่เยอะ แนะนำว่าทำทีละชิ้นและอย่าข้ามมินิเกม ข้อที่ 4 เนี่ย buddy มีความสำคัญนะฮะ และสามารถใส่ของให้พวกเขาด้วย ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะ ใส่แค่อาวุธปล่อยให้เขาเดินตามแบบไม่คิดอะไรมากนะ มารู้อีกทีก็คือแบบมันมีผลเยอะพอสมควรเลย รวมถึงทั้งตอนรวบรวมทรัพยากร ทั้งตอน craft ด้วย แล้วสำหรับ buddy สาย craft เนี่ยเรายังสามารถใส่ของให้เพื่อนได้จากหน้าจอตอนเลือก buddy เลยนะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวเพื่อติดตั้งอุปกรณ์จากในฐานของเรา จะได้ไม่เสียเวลาด้วย เกมนี้มี life ทั้งหมดถึง 14 อาชีพ และการที่เราทำ challenge ของแต่ละอาชีพหนึ่งเสร็จ แล้วต้องไปรายงาน master ของแต่ละอาชีพหนึ่งเนี่ย การเดินทางอาจจะต้องเดินไปมาวุ่นวาย แต่ว่า เราสามารถเดินทางไปหา Life Master นั้นๆ โดยไม่ต้องเดินทางไปเองนะ โดยกดปุ่มขวาหรือลูกศรขวาเพื่อเปิดเมนู Life แล้วเลือกกดตามปุ่มด้านล่างตรงคำว่า Go to Life Master ได้เลย การเก็บทรัพยากรแบบ Excellent เนี่ยสำคัญมาก การโจมตี Last Hit แบบทะลุหลอดออกมาเยอะๆเนี่ย จะทำให้มีโอกาสติด Excellent และจะได้ทรัพยากรมากกว่าปกติ รวมถึงยังมี challenge หลาย challenge ที่ต้องเก็บทรัพยากรให้ได้แบบ Excellent อีกด้วยถึงจะผ่าน แต่ว่ามีข้อควรระวังก็คือ ถ้าเกิดเราใช้ buddy สาย Gathering ที่รวบรวมทรัพยากรไปกับเราเนี่ย มีโอกาสที่เพื่อนจะ last hit ไง และการ last hit ของเพื่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงทำให้เราได้ excellent แล้วจะทำยังไงดีถึงจะสู้เพื่อนได้ วิธีง่ายๆก็คือการหา sweet spot สาย gathering หาทรัพยากรเนี่ยจะมี skill ที่สามารถตรวจสอบ sweet spot ได้ตอนเก็บทรัพยากร ซึ่ง skill นั้นอัพไม่ยากเลยเพราะว่าอยู่ถัดไปจากตรงกลางเลย วิธีการใช้ก็ไม่ยาก เมื่อตอนที่เรากำลังรวบรวมทรัพยากรอยู่ เราก็สามารถกดปุ่มที่ขึ้นมาด้านขวาตรงไอคอนที่เป็นรูปแว่นขยายได้ เสร็จแล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาบนหัวของตัวละครเรา ถ้าเกิดขึ้นมาเป็นเครื่องหมายคำถามเนี่ย แสดงว่าเรายังไม่เจอจุดที่ถูกต้อง ให้เราเปลี่ยนตำแหน่งแล้วกดใช้ skill อีกครั้งจนเจอเครื่องหมายตกใจ และนั่นแหละครับคือจุดที่ถูกต้อง ให้บรรเลงจัดแจงได้เต็มที่เลย เพราะนี่คือจุดที่เราจะเก็บทรัพยากรได้มีประสิทธิภาพที่สุด แล้วถ้าเกิดขึ้นเป็นจุดจุดจุดอย่างนี้คืออะไร มันเป็นสัญลักษณ์บอกว่าตำแหน่ง sweet spot ที่เป็นเครื่องหมายตกใจเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยครับ เลื่อนไปตรงนั้นแล้วจัดแจงได้เลย ไม่ต้องกดค้นหาใหม่ เท่านี้ก็น่าจะสามารถเก็บเกี่ยวแบบ Excellent ได้ง่ายๆ แล้วไม่ต้องกลัวโดน buddy แย่ง แล้วถ้าเกิดหาวัตถุดิบที่ต้องการใช้ไม่เจอทำยังไงดี ไม่ต้องห่วงครับ เราสามารถหาข้อมูลของวัตถุดิบนั้นๆ ได้โดยง่ายโดยการเปิดดู Recipe ทั้งในหน้าเมนูและในหน้าตอน craft เนี่ย มันจะมี Material Info ขึ้นมา เราสามารถกดเข้าไปดูตรงนั้นได้ ซึ่งที่นั่นเนี่ยจะบอกว่าวัตถุดิบนั้นๆ สามารถหาได้จากที่ไหน ซื้อได้จากที่ไหน ถ้าเกิดขึ้นข้อมูลมาแล้ว นั่นหมายความว่าเราสามารถไปหามันได้ แต่ถ้าเกิดขึ้นเป็นเครื่องหมายคำถามเนี่ย เรายังไม่สามารถได้มันจากวิธีการนั้นได้ การหาดอก Celestia Gift เพิ่มทำยังไง ใครที่เก็บดอกไม้แล้วยังไม่พอใช้ ให้ไปทำ Daily Activity ได้เลย โดยเปิดเมนูขึ้นมาแล้วเลือกไปที่หัวข้อ Activities ในนั้นจะมีรายละเอียด Activity ต่างๆ ที่เราสามารถทำเพื่อสะสมดอกไม้ได้ ซึ่งตอนที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีสุ่ม Daily Activity ใหม่ขึ้นมาให้ทำเรื่อยๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วทำได้ไม่ยาก แล้วถ้าเกิดเราเล่นเนื้อเรื่องไปจนระดับหนึ่งแล้ว ปลดล็อกหุ่นยนต์แล้ว เราสามารถใช้หุ่นยนต์ในการเก็บดอกไม้ให้เราในคราวเดียวโดยการกดเปิดเมนูขึ้นมา แล้วเลือกกดปุ่มตามที่ระบุไว้ด้านล่างตรงหัวข้อ Collect Celestia เท่านี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเดินไปเก็บเองอีกต่อไป ถ้าดอชหรือเงินในเกมหมดแล้วทำยังไง ไม่อยาก craft ของใหม่มาขายคำตอบก็คือขายของที่มีครับ โดยเฉพาะพวกอุปกรณ์เก่าๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วมีอันที่ดีกว่าแล้วเนี่ยขายไปได้เลยเนาะ เพราะว่าในเกมเราจะมีอุปกรณ์หรืออาวุธอะไรอีกมากมายจากการสำรวจและการ craft อยู่แล้วไม่ต้องเสียดาย รวมถึงพวกถุงแร่ต่างๆเนี่ยเราสามารถเอาไปขายได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดเราอยาก craft ของมาขาย ให้เรา craft ของที่คุณภาพดีๆขายเนี่ยจะทำให้ได้เงินมากกว่าเดิม ก็ครบแล้วครับผมสำหรับ 10 อย่างที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์และช่วยทุกคนมีประสบการณ์เล่นที่ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเกมนี้มันเป็นเกมที่ค่อนข้างชิลและเปิดกว้างมากจริงๆ ยังไงผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเล่นตามจังหวะและสไตล์ของตัวเอง จะเล่นจริงจัง จะเล่นสบาย จะลองผิดลองถูก มันไม่มีวิธีไหนที่ผิดเลย ไกด์นี้ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในหลาย ๆ แนวทางเท่านั้น ถ้ามันช่วยให้เล่นง่ายขึ้นบ้างผมก็รู้สึก happy ครับแต่ในขณะเดียวกันบางทีการได้ลองงมหาอะไรเอง หรือได้เจออะไรแปลกใหม่ด้วยตัวเอง มันก็สร้าง moment ดีๆ ระหว่างทางได้เหมือนกัน ถ้าเกิดใครมี trick ที่อยากจะแชร์ หรือเจออะไรน่าสนุกเพิ่มเติม แวะมาเล่าในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมเองก็ยังเล่นต่ออยู่เรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ